สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนสิบโมงนะคะ สายๆหน่อยนะคะ วันนี้ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งโล่งเป็นอะไรที่มีความสุขสองวันนี้แล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้อีกนานหรือเปล่านะคะ เราก็กำลังจะไปซื้อของกันนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ว่าตลาดวันนี้มีอะไรขายบ้าง ตอนนี้เอี้ยงขึ้นรถก่อนนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จอดติดแฟร์นะคะ วันนี้เอี้ยงก็จะนี่แหละค่ะ วันนี้ก็จะเห็นสนามไดร์กอล์ฟที่สวยจริงๆนะคะ รถไปแล้วนะคะนี่โอ้ยหน่อยแล้วเราก็มาถึงตลาดแล้วนะคะ <laughs> นี่เป็นอันแรกที่เอี้ยงจะมาดูนะคะ <laughs> น่ารักค่ะ แต่ดูราคาก่อนนะคะ ราคาไม่น่ารักเลยนะคะ แต่ตุ๊กตาน่ะน่ารัก สิงโตก็มานะคะนนกับสิงโต <laughs> อันนี้เป็นเป็ดแน่เลย ใช่ค่ะ เป็นเป็ดน้อย เป็นม้า เป็นแมวเหมียว อุ้ยวันนี้มีผีเสื้อด้วยนะคะ ไหนๆก็มาแล้วให้เอื้องถ่ายก่อนนะคะ ผีเสื้อ โอ้โห นกฮูกก็มาค่ะ เอาละ ล่อเงินเด็กๆดีนักเลยนะคะนี่ ช่วงนี้ อีกวันสองวันนี้แหละค่ะ เด็กๆก็จะได้ถือเล่นกันทุกคนเลยนะคะ อุ้ยน่ารักมากเลยนะคะ นี่ ไปซื้อกับข้าวก่อนดีกว่านะคะ นู่นนะคะ เยอะแยะมากเลย ไปค่ะ ยังต้องมาซื้อกล้วยก่อนนะคะ ยังเลือกว่าจะเอา เอากล้วยนี่ราคา กล้วยเอาไปสามลูกพอ แต่กว่าจะได้สามลูกก็เลือกแล้วเลือกอีกนะคะ ไม่รู้ว่าเอี้ยงจะกินกล้วยหรือว่าเอาความสวยนะคะ แต่มัน มันก็ต้องสวยใช่ไหมคะ ถึงจะกินได้คนเรา มันก็เข้าข่ายเลือกมากเลย กล้วยนี่นะคะ ไปดูนะคะว่าจะกี่นั่นนะคะ เอาสามลูกนี้ เบอร์สิบสาม ไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าจะกี่บาทนะคะ นี่ค่ะ ไม่เอาเป็นหวีนะคะ สิบสาม ป๊าบ เว้ย นี่ค่ะ ก็ราคาแพงอยู่นะคะ กล้วยแค่สามลูกนี้ ก็จะมาเอาใบกะเพรานะคะ ใบกะเพรานี้ก็คือเขาจะมีราคาบอกไว้เลยนะคะ บางอย่างก็คือไม่ต้องไปชั่งกิโลก็ได้นะคะ เพราะเขาจะแพ็คไว้แล้ว ผักบางอย่างนะคะ อย่างเช่นนี่แหละค่ะ แล้วก็ใช่ค่ะ ผักไทยนี่คือเอาไปได้เลยนะคะ เพราะเขามีบาร์โค้ดให้แล้ว ก็ไปเช็คตอนที่เราจะจ่ายตังค์อย่างเดียวเลย แล้วไปเอาอะไรอีก เอ่ย แล้ววันนี้เราก็จะทำพิซซ่ากินนะคะ ก็จะได้พิซซ่าไก่ ใช่ไหมคะ พิซซ่าไก่ เพราะอันนี้จะทำ จะทำผัดกะเพรากำลังงงแป๊บหนึ่ง <laughs> ไปต่อกันต่อดีกว่าค่ะ ไปดูฝั่งนี้ดีกว่านะคะ ช่วงนี้เขาก็จะนี่แหละค่ะ บางอย่างเขาก็จะลดราคานะคะว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาเท่านี้ ลดออกไปเท่าไหร่ก็คิดเอานะคะ ยังตกเปอร์เซ็นต์นะคะ เอ้ยไม่ใช่บวกลบคูณหารนะคะ <laughs> ถ้าจะทำพิซซ่านะคะ เราก็ต้องมาเอาชีสก่อนนะคะ ซึ่งเอี้ยงก็จะจำได้ไม่ลืมนะคะ ชีสนี่ ชีสเอาตัวไหนเอ่ย นี่ตาฮาลัว ชีส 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 มันก็จะมีน้อยมีใหญ่ อะไรนี่ ตัวใหม่เหรอคะ ราคาทำไมน้อยจัง โอเคค่ะ
Ja,
อู ซี่
Kaikki hakee.
เยอะ ตัวนี้แหละค่ะ ลอง ตัวใหม่มั้ง ไม่หรอกค่ะ ราคามันย่อมเยาดี ไม่แพงมาก ขนาดของเขาเอง เอ็กซ์ตร้ายังแพงเลย ก็จะ น่าจะเป็นตัวนี้แหละนะ โอโก้
Kaikki hakee.
ไปแล้วค่ะ ไปหาอย่างอื่น เพราะว่าจำได้ว่าต้องมีชีส แล้วก็อะไรเอ่ย ยีสต์ซื้อไปแล้ว หิวอ่ะอนไปดีกว่าค่ะ อันนี้ก็ชีสนะคะ ก็อยากกินนะคะ แต่ก็อ้วนค่ะ อ้วน แล้วเราก็จะมาหาสับปะรดนะคะ เปียนี่วะ
No, pieni joku.
ค่ะ โยนี่คือไม่ช่วยเลยนะคะ <laughs> ยังว่า ยังจะลองเอา ปาปายากระป๋องนี่แหละค่ะ ไปดู เห็นไหมคะ วันเมื่อวานมาเล็งไว้แล้วใช่ไหมคะ บอกว่าจะเอาดีไหม เอาอะค่ะ เอาไปเปิดดูนะคะ มันเป็นยังไง ในน้ำเชื่อมนี่คือเพิ่งเคยจะได้เห็นนี่แหละค่ะ ว่าจะ
Siellä haluaa pataa.
ว่าจะได้ทิ้งหรือเปล่านะคะ คอยดูนะคะ ถ้าทิ้งก็เสียดายแย่เลยนะคะ นี่แหละค่ะ อันนี้ก็มาเป็นมะพร้าวนะคะ เป็นครีมนะคะ กะทินะคะ แตกต่างจากกะทิบ้านเรานะคะ นี่เป็นหัวกะทิจริงๆเลยนะคะ หัวกะทิเน้นๆเลยล่ะค่ะ อันนี้น่าจะเป็นมะกอกดองนะคะ ใช่ค่ะ มะกอกดอง มะกอก มะกอกดอง เยอะแยะเลยนะคะ มะกอกดอง อืมฮึ อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงเขานะคะ วันนี้ก็จะมาได้เห็นพวกเครื่องปรุงอย่างนี้ อันนี้อะไรเอ่ย หอม เอ๊ะ คือว่ากระเทียมนี่นะคะ ดองเยอะเลยนะคะ เราก็จะไปเอาซอส อันนี้ก่อนค่ะ ซอสทามะเขือ ซอสทาไอ้นี่นะคะ ซอสมะเขือเทศทาไม่รู้ว่าตัวไหนนะคะ ยังเรียกไม่เป็นค่ะ เดี๋ยวแกก็เลือกเองอะล่ะค่ะ จ้ะ แล้วตอนนี้ยังก็มาสปาเกตตี้นะคะ ยังไม่ลืมนะคะ รอบนี้ รอบที่แล้วลืมก็เลยมีน้อยหนึ่ง แล้วก็จะเอาข้าวไปด้วยนะคะ อืม อันนี้นะคะ มาม่า เอ่อ อันนี้เป็นเส้นโฮลวีตมั้งคะ ของจะบอกว่าเป็นเจดดราก้อนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่อย่างนี้เขามีเยอะมากเลยนะคะ เป็นเส้นมาม่าเปื่อยอย่างนี้นะคะ เป็นเทสเอเชียนี่แหละค่ะ เห็นจะมีทั้งเส้นใหญ่เส้นเล็ก อันนี้เป็นเส้นไข่อะไรไม่รู้นะคะ แต่เส้นโฮลวีตซื้อไปแล้วไม่โอนะคะ กินแล้วมันแปลกๆ มันไม่แซ่บ แต่แซ่บจริงก็ต้องนี้นะคะ มาม่า อันนี้มาม่าห่อสีเขียวนี่อร่อยนะคะ ของเกาหลีเนี่ย เป็นมาม่าไก่นะคะ แต่อร่อยแต่ซองสีแดงยังไม่เคยกินค่ะ เพราะมันเป็นดอกเป็นเนื้อๆมั้งคะ ยังกินแต่ซองสีเขียวนะคะ บางทีก็กินมาม่าบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ แต่มาม่าบ้านเราก็จะเป็น ต้มยำห่อเล็กๆนะคะ เอาข้าวไปด้วยเลยดีกว่านะคะ ใช่ค่ะ เอาข้าวไปอีกสักถุงหนึ่ง เนี่ยแหละก็ได้ซื้อแล้วเสียตังค์แล้ว เอาให้มันคุ้มไปเลยค่ะ โยเกิร์ตไอ้ตัวนี้ยังยังไม่เคยได้ลองเลยนะคะ น่าซื้อไปลองนะคะ ก็ไปหาแต่อันที่มันห้าละป่านั่นแหละค่ะ แต่น่าลองนะคะ ถูกค่ะ ไม่รู้จะเอาอะไรนะคะ อืม เยอะมากเลยนะคะ
Vähän halpa joku.
อ๋อ En halua aktiiveja kaikkia. Halua yksi, yksi, ei, neljä.
Ei. Ei.
Miksi ei?
Yksi.
Neljä te halpaa kaupa. Yksi. อ๋อ Halua paljon testi, ei yksin testi.
Ei.
จ้า อยากกินอันที่มันรสชาติแปลกๆค่ะ เดี๋ยวเอี้ยงก็หาก่อนนะคะ ว่าเอี้ยงนั้น เอาอะไรดีเอ่ย อืม นั่นเห็นแล้วค่ะ ใส่ถั่วใช่ไหมคะ เออ ใช่อะค่ะ หาถั่วก่อน ถั่วใส่ผัดกะเพรา วันนี้คนมาด้วยรีบแปลกๆค่ะ ยังยังไม่รีบเลย เหมือนแกรีบรีบรีบไปไหนไม่รู้ เอ๊ะถั่วมันมีสองราคาหรือคะ ดูก่อนนะคะ ถูกดีเด้อ้าวไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่ เสียเสียเซลล์แล้วค่ะ ดูนะคะว่าถั่วอันไหนแพงอันไหนถูกนะคะ อันนี้ อ๋อ โอเคค่ะ เจอแล้วค่ะถั่ว ตอนนี้ก็อยู่อีกห้างหนึ่งนะคะ เดินมาถึงก็เห็นนี่เลยค่ะ ตุ๊กตาตัวนี้คือเขาสวยมากเลยนะคะ เจ้าหญิง แล้วก็ราคาก็ไม่แพงนะคะ อุ้ยเขาสวยมากเลยนะคะ ฉลามก็มีนะคะ มีอะค่ะ เยอะมาเลยค่ะ อะไรก็น่ารักหมดเลยนะคะ แล้วเราจะดูอะไรคะนี่ อ้าวได้ไหนคะ มินเนี่ยน เฮลิคอปเตอร์ก็มา อะไรก็มาเลยนะคะ นี่เยอะมากเลย ไปดูอย่างอื่นดีกว่าค่ะ ว่าเอ็นจะได้ซื้ออะไรคะจากห้างนี้ ค่ะ แล้วนี่ก็คือพิซซ่านะคะ แป้งที่ยังทำ อ่า คือยังไงนะคะ ทำแป้งเองค่ะ แล้วก็ตอนนี้แกก็มาช่วยนะคะ ช่วยแบบว่าใส่หน้านะคะ วันนี้ก็จะเป็นพิซซ่าหน้าไก่ แล้วก็หน้าปลาทูน่ากระป๋องนะคะ แต่เราจะไม่ได้ใส่หัวหอมหรือว่ามะเขือเทศนะคะ วันนี้ยังจะทดลองใส่เห็ดนะคะ อันนี้เป็นพิซซ่าไก่ทั้งคู่เลยนะคะ ใส่เห็ดแล้วก็บวบ ใช่ค่ะ บวบของที่นี่เลยนะคะ แล้วก็ยังมีนี่นะคะ สับปะรดด้วยนะคะ หน่อยนึง ไม่รู้ว่าจะออกมาไงนะคะ พิซซ่าหน้าเห็ดใส่บวบนี่ ก็น่าจะอร่อยนะคะ อันนี้เป็นพิซซ่าไก่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ จะพร้อมเข้าเตาเสิร์ฟ ก็จะเหลือแค่พิซซ่าหน้าทูน่ากระป๋องนะคะ เอี้ยงคิดว่าน่าจะอร่อยนะคะ แบบคือฉีกแบบแนวแบบที่ไม่ต้องเป็นใส่หัวหอมหรือว่ามะเขือเทศนะคะ เราลองกินอะไรอย่างนี้ก็น่าจะอร่อยนะคะ เดี๋ยวรออีก สองแผ่นกำลังทำอยู่ค่ะ แกกำลังไป ใช้ซอสมะเขือเทศทารองพื้นอยู่นะคะ แล้วนี่ก็คือ พิซซ่าหน้า ทูน่าทูน่ากระป๋องนะคะนี่ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแกก็จะใส่ไอ้ตัวชีสแล้วนะคะ เอออาริกาโน
Joo, oregano pitää laittaa.
แก ลืมใส่ อาริกาโนค่ะ ต้องถามทีละอย่างนะว่าใส่อะไรบ้างไหม วันนี้ออกสีออกจะไม่สวยนะคะ เพราะว่ามันมีเป็นเห็ด แล้วก็นี่ค่ะสับปะรดก็ใส่ไปแล้วหน่อยนึงไม่ใส่เยอะนะคะ เมื่อวานที่ซื้อมาแกก็ไม่บอกว่าจะไว้ใส่อย่างนี้นะคะ ก็เลยโยนทิ้งขยะด้วยจึ้งหนึ่งเมื่อวานทำขนมพายค่ะ มันก็เหลือนิดเดียวก็เลย อืมทิ้งไปเลยก็ได้ นี่แหละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เหลือแค่ออริกาโนนะคะ ที่โรยหน้าแล้วก็เสร็จแล้ว ไม่อยากจะบอกว่าเมื่อวานที่เอี้ยงซื้อสตรอเบอรี่มาใช่ไหมคะ หวานมากเลยนะคะ ไม่มีเปรี้ยวค่ะ ราคาก็พอได้อยู่นะคะ แต่หวานจริงๆค่ะ เอี้ยงกินไปแล้วเมื่อคืนกินไปแค่สองลูก นี่ตอนที่ระหว่างคอยแป้ง ประมาณนี้แหละค่ะ เอี้ยงก็มากินสองถึงสามลูกนะคะ แล้วก็น่าจะกินไปเรื่อยๆนะคะ แต่เมื่อคืนเอี้ยงกินแล้วมันออกขมๆสงสัยเป็นเพราะมือตัวเองเพิ่งไปทาครีมแล้วมันยังไม่แห้งดีนะคะ นี่ค่ะ แกเอามา โรยแล้วนะคะออริกาโนโรยปิดหน้าก็จะได้กลิ่นหอมของ ออริกาโนนะคะ เขาไม่ใส่เยอะกันนะคะที่นี่
Ei paljon.
นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ใช้ความร้อนประมาณ สองร้อยห้าสิบ องศานะคะ ใช้เวลาประมาณที่ สิบถึงสิบสอง นาทีนะคะ อันนี้ก็คือพิซซ่าไก่นะคะ นี่เลยค่ะ เอาออกมาจากเตาก่อน ได้พักนึงนะคะ แต่ก็ยังโอเคอยู่นะคะ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้ค่ะ จะบอกนะคะว่าชิ้นเล็กอย่างนี้นี่คือกินได้ เยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เอาออกมาล่าสุดนะคะ ทูน่าค่ะ เอี้ยงชอบกินหน้านี้มากเลยนะคะ ก็จะกินได้เยอะหน่อยนึง แกก็จะตัดเป็นชิ้นเล็กอย่างนี้ค่ะ สองชิ้นใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้เราก็หั่นเป็นชิ้นเล็ก หั่นเป็นชิ้นเล็กๆอีกสี่ชิ้นก็เยอะนะคะ กินกันอยู่สองคนคิด ว่าเอี้ยงจะกินได้เยอะขนาดไหนคะเต็มที่ก็แค่สองชิ้นละค่ะ มาค่ะ เรามากินพิซซ่ากันดีกว่าวันนี้อาหารเย็นวันนี้นะคะ คือพิซซ่าค่ะ อร่อยค่ะ เมื่อกี้เอี้ยงกิน ทูน่าไปนะคะ เอี้ยงเอามาสองชิ้นนะคะ อร่อยค่ะ เอี้ยงก็กะว่าจะกินสามชิ้นนะคะ อันนี้ก็เลยเพิ่งไปเอามาเพิ่มค่ะ เป็น ไก่นะคะ จะลองกินดูนะคะว่าไก่จะแซ่บเหมือนทูน่าหรือเปล่านะคะ กินตอนร้อนๆใหม่ๆด้วยนะคะ ถ้าทำเองก็คืออร่อยอร่อยนะคะ มาแล้วค่ะ แซ่บ